สิบปีที่แล้วนะ ถ้ายิงสู้จนกระสุนหมดแน่นี่ ถ้ายอมแพ้นะ ท่านจะคิดว่าท่านจะได้กลับมานั่งกินข้าวอยู่ในโต๊ะ ใส่เสื้อผ้าสะดวกสบายนะ ผมบอกให้เลย ไม่มีเหลือ ท่านนอนอยู่ยังไง ท่านนอนอยู่อย่างนั้นล่ะ ไม่ได้ไม่ได้มานั่งกินข้าวนะ ทหารไทยไม่เอามาท่านมาดูแลรักษาเจ็บป่วยโดนกระสุนปืนส่งโรงพยาบาลหรอก พวกผมส่งท่านกลับประเทศที่สามแล้ว เออ ท่านอยู่ฐานไหนท่านก็จะได้นอนอยู่ฐานนั้นแหละ นะ อืดนะ สมัยนี้ทหารไทยยิงตายเสร็จปะทะที่เกิดเหตุยึดที่หมายได้ เอาถุง เอาศพท่านใส่ถุงส่งส่งถึงประเทศ สมัยผมนี่ไม่มีหรอกครับผม ตายปั๊บก็รถแทรกเตอร์ดันเลยครับ ผมฝังเลยจบ เอานี่เรื่องจริงผู้การ สมัยผมนะ อืดถึงอืดรถแทรกเตอร์ดันลงหน้าผารถนะ ดีมีดีมันไส้ตัดหัว ถือถือหัวถ่ายรูปเลย อันนี้เรื่องจริง โอ้ยผมไม่เอาไว้ทำพ่อหรอกไอ้ราชศัตรูมันยิงเราจนหมดแม็กหมดกระสุนขนาดนี้ จับได้สังหารอย่างเดียว ยกมือไหว้เลยยิงผ่าหัวไปเลย ผมผมไม่เคยสนใจนะพวกนี้เนี่ย